เป๊ปนอย แมนซิตี้โดนเล็งตรวจสอบการเงิน
Twelve, thirteen, fourteen, fifteen years.
เฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ซิตี้วัย ห้าสิบสอง ปี เชื่อว่าหากทีมของเขาใช้เงินมหาศาลเหมือนเชลซีในตลาดนักเตะ จะต้องโดนหลายฝ่ายรุมตรวจสอบอย่างแน่นอน สิงห์บลูใช้เงินเสริมทัพไปแล้วเกือบ หนึ่งพัน ล้านปอนด์นับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ซึ่งกุนซือชาวสเปนิชเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เรือใบสีฟ้าทำไม่ได้แน่นอน โดยเป๊ป กวาดิโอลากล่าวว่า ถ้าทีมเราใช้เงินเหมือนเชลซีในช่วงตลาดนักเตะ สอง รอบที่ผ่านมา Financial Fair Play คงฆ่าผมแน่นอน เราต้องเจอการตรวจสอบมากมายแน่ๆ แบบที่คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว ทุกวันนี้เราต้องดูว่าสถานการณ์ของตลาดนักเตะเป็นอย่างไร ดูว่าเราสามารถฉวบฉวยโอกาสได้มากน้อยแค่ไหน และสุดท้ายเมื่อตัดสินใจแล้ว สโมสรของเราก็จะทุ่มเม็ดเงินให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อคว้าโอกาสเอาไว้ ทีมเราเคยอยากได้แฮร์รี่แม็กไกวร์ตอนสมัยยูเลสเตอร์ แต่ดีลก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้อยากจ่ายเงินมากขนาดนั้นไงล่ะ เราอยากได้มาร์คคูคูเรนยาแต่เราก็ไม่ได้ซื้อ เราอยากได้อเล็กซิสซานเชสแต่เราก็ไม่ได้ซื้อเช่นกัน สิงห์บลูใช้เงินเสริมทัพไปแล้วเกือบ หนึ่งพัน ล้านปอนด์นับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่พวกเราจะจ่ายเงินให้กับอะไรก็ตามที่คุ้มค่ากับเราที่สุด ไม่อย่างนั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่าอะคาเดมี่นักเตะไว้ทำไมใช่ไหมล่ะ เชลซีสามารถทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรแบบผม เอาจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาวิจารณ์พวกเขาแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ผมแค่อยากจะสื่อว่าถ้าเราทำแบบนั้นเหมือนเชลซี เราคงโดน Financial Fair Play จวกเละๆแน่นอน เป๊ป กวาดิโอลา กุนซือทริปเปิลแชมป์ทิ้งท้าย